ดื่มนมถั่วเหลืองมากเนี่ยจะเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมจริงไหมครับ
ก็มีข่าวจากเมืองจีนหลายปีแล้วนะคะ ก็คือฝ่ายชายนมโตเท่าฝ่ายหญิงเลย
อ๋อค่ะๆ
กินนมถั่วเหลืองวันละแกลลอนนะคะกินแทนน้ำ
อืม
ก็เนื่องจากว่านมถั่วเหลืองมีไฟโตเอสโตรเจน หรือว่ามีฮอร์โมนเพศหญิงที่มาจากพืชผักนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถทำให้เกิดนมโตได้นะคะ ทีนี้ไฟโตเอสโตรเจนจาก ถั่วเหลืองนั้นนะคะ ก็เจอเยอะในอาหารของญี่ปุ่นเนาะ ญี่ปุ่นก็มีเต้าฟู่ มีซุปถั่วเหลือง มิโซะซุปอะไรเยอะแยะเลย แล้วก็พบว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยมะเร็งเต้านมน้อย
ค่ะ
ก็มีความเชื่อว่าการกินถั่วเหลือง ซึ่งมีฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ย มันไปป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านม แต่ปรากฏว่าในคนอเมริกา การกิน ถั่วเหลืองเพิ่มมะเร็งเต้านม
อาค่ะ
สรุปว่าเชื้อชาติมีผลเกี่ยวกับถั่วเหลืองนะคะ
อืม
ทีนี้คนไทยจะเป็นยังไงก็สรุปว่าให้เดินสายกลาง ก็อย่ากินเยอะ
<chuckles>
นะคะ ยังไงก็ตามในการสังเกตของชัญวลีเองนะคะ
ค่ะ
ก็คือคนไข้ที่เป็นเนื้องอกมดลูกนะคะ เป็นซีสต์รังไข่นะคะ ก็เมื่อไหร่ที่ดื่มน้ำเต้าหู้เยอะๆ ปรากฏว่ามันไม่ค่อยยุบค่ะ
อืม
ดังนั้นเวลามาหาชัญวลี ชัญวลีก็ให้งดไฟโตเอสโตรเจนทุกชนิดนะคะ
ค่ะ
ในการที่เวลารักษารวมถึงถ้าเป็นซีสต์เต้านมหรือเป็นมะเร็งเต้านมก็ไม่แนะนำให้กินนมถั่วเหลืองนะคะ
อืม
แต่ถามว่างานวิจัยเนี่ยพบว่ามันทั้งปกป้องและทั้งเพิ่ม
ค่ะ อืม
ในบางเชื้อชาตินะคะ สรุปว่ากินอาหารหลากหลายและอย่ากินเยอะเกินไปนะคะ ส่วนนมถั่วเหลืองก็ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าในบางกรณีเนี่ยตัวเอสโตรเจนนมถั่วเหลืองก็อาจจะเพิ่มการเกิดมะเร็งเต้านมได้ ในบางกรณีก็อาจจะปกป้องได้ ก็ให้ดีก็กินสายกลางนะคะโอ้คนไหนที่เรา
ค่ะ
ป่วยเป็นมะเร็งนี่เราก็กลัวอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็คอยดูแลตัวเองนะคะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร